ชีวิตติดขัดเริ่มเลยปีนี้ ถวายสังฆทานเสริมดวง ให้ชีวิตรุ่งเรือง โชคลาภไม่ขาดสาย สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคย ก่อนอื่นเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ การถวายสังฆทานด้วยตนเอง ไม่ว่าจะจัดเองหรือแวะซื้อตามท้องตลาด แต่ก็มีหลายคนที่มักจะกังวลว่า ถ้าเราแวะซื้อตามท้องตลาดไปแล้ว จะได้ของดีหรือไม่ดี ของหมดอายุหรือไม่หมดอายุ ข้างในสังฆทานนั้นจะเป็นของที่พระจะใช้ได้หรือไม่ จะได้รับประโยชน์หรือเปล่า วันนี้ทางช่องของเราขอแนะนำการจัดสังฆทานด้วยตนเองอย่างง่าย ปลอดภัย ไร้กังวล สามารถดูวันผลิต วันหมดอายุของสินค้าได้ และยังมีประโยชน์แบบเต็มร้อย สังฆทานใส่อะไรบ้าง หนึ่ง ยาสามัญประจำบ้าน ยามอง ยาพารา ยาแก้ปวด ยาแก้ไอ เบื้องต้นที่สามารถบรรเทาได้ในช่วงแรกที่เกิดอาการ สอง เครื่องนุ่งห่มพระสงฆ์ พระไตรจีวร เสื้ออังสะ ผ้าขนหนู รองเท้าแตะ หน้ากากอนามัย สาม ของใช้ส่วนตัวพระสงฆ์ ใบมีดโกน มีดตัดเล็บ ยาสีฟัน ยาสระผม ทิชชู่ สี่ เครื่องเขียน เช่น สมุด ปากกา ดินสอ ยางลบ หนังสือธรรมะ สารคดีต่างๆ นอกจากนี้ยังมีของที่ไม่ควรนำไปถวายพระด้วย เช่น สิ่งเสพติด เครื่องดื่มชูกำลัง อาหารที่บรรจุโฟม อาหารกระป๋อง เครื่องดื่มแต่งกลิ่นสี และของที่ซื้อต้องมีฉลากชัดเจน วันผลิต วันหมดอายุ และกลุ่มผลิตภัณฑ์สารเคมี ควรแยกกัน เลือกผลิตภัณฑ์อาหารที่มีประโยชน์ เคล็ดลับการทำบุญตามวันเกิด การถวายสังฆทานเสริมดวง ยังไงให้ชีวิตรุ่งเรือง โชคลาภไม่ขาด การทำบุญสะเดาะเคราะห์ เสริมดวงเสริมชะตา เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของคนไทย ที่สืบทอดกันมาเป็นเวลานาน นอกจากเชื่อว่าจะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภ เงินทอง ความสำเร็จแล้ว และสุขภาพที่ดีแล้ว ยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เมื่อต้องเจออุปสรรคต่างๆอีกด้วย แต่หลายคนคงเคยสงสัยกันว่า ควรเลือกทำบุญด้วยวิธีอะไร วิธีไหนดีที่สุด ถึงจะได้อานิสงส์มาก วันนี้เลยอยากแนะนำเคล็ดลับในการถวายสังฆทานที่ได้อานิสงส์และเสริมดวงตามวันเกิด จะเป็นยังไงมาฟังกันเลยนะครับ วันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ควรทำบุญในเรื่องของการช่วยอำนวยความสว่างให้กับผู้อื่น จึงจะช่วยขจัดความมืดมนและสิ่งไม่ดีในดวงชะตาของคุณได้ เคล็ดลับการเสริมดวง เน้นการทำบุญถวายเทียน หลอดไฟ หรือทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียง ตามวัด นอกจากนี้ยังสามารถทำทานกับผู้พิการทางสายตา หรือผู้ยากไร้ วันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์ เนื่องในวันจันทร์นั้นเป็นดาวต้นทารา คนที่เกิดในวันจันทร์จึงควรทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ช่วยทาน ทำให้ชีวิตมีแต่ความสดใส เคล็ดลับการเสริมดวง ให้เน้นการทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่ม แก้วน้ำ หรือแกกัน ที่ทำจากแก้วใส และบรรจุเงินให้กับมูลนิธิช่วยเหลือสตรี นอกจากนี้ควรมาร่วมเวียนเทียนในวันสำคัญต่างๆ ทางพระพุทธศาสนา วันอังคาร คนที่เกิดในวันอังคารส่วนใหญ่ มีอุปนิสัยที่ค่อนข้างจะใจร้อน เพราะเป็นลักษณะธาตุลม จึงต้องหมั่นอธิษฐาน ฝึกภาวนา ฝึกฝนการควบคุมอารมณ์ ทำให้จิตใจสงบมากขึ้น เคล็ดลับการเสริมดวงคือ การถวายของมีคม หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ประโยชน์ได้ เช่น มีดโกน กรรไกร มีดตัดเล็บ เครื่องมือช่าง เป็นต้น และบริจาคให้กับผู้พิการ วันพุธ พื้นดวงของคนที่เกิดวันพุธ ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา ส่งเสริมให้ชีวิตมีความก้าวหน้า เคล็ดลับการเสริมดวง เน้นการทำบุญด้วยการถวายอุปกรณ์ ส่งเสริมด้านการศึกษาที่ต้องใช้ในการศึกษาพระธรรมวินัย เช่น สมุด ปากกา ดินสอ และบริจาคให้ผู้พิการ วันพฤหัสบดี คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี สามารถเสริมบารมีได้ด้วยการนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ เพราะมีพระพุทธรูปปางสมาธิเป็นพระประจำวันเกิด เคล็ดลับการเสริมดวง เน้นทำบุญด้วยการถวายสบง จีวร หนังสือธรรมะ โต๊ะหมู่บูชา และยารักษาโรคต่างๆ วันศุกร์ ดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ ควรทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับผู้ยากไร้ และให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองให้ดี ดูสะอาดสะอ้านอยู่เสมอ เพื่อช่วยเสริมดวงให้มีวาสนายิ่งขึ้น เคล็ดลับการเสริมดวง เน้นทำบุญด้วยการถวายย่าม แก่พระสงฆ์ นาฬิกา โต๊ะรับแขก หอระฆัง รวมไปถึงดอกไม้ที่มีสีสวย กลิ่นหอม เช่น ดอกมะลิ และทำทานกับผู้ด้อยโอกาส สุดท้ายคือคนที่เกิดวันเสาร์ ควรทำบุญด้วยอาหารที่ทำจากสมุนไพร หรือยาสมุนไพร เพราะจะช่วยเสริมดวงได้เป็นอย่างดี เคล็ดลับการเสริมดวงให้เน้นทำบุญด้วยการถวายสิ่งของที่เป็นร่มเงา เช่น ร่ม กระเบื้องมุงหลังคา นอกจากนี้ ยังสามารถถวายอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดห้องน้ำ เพราะจะช่วยเสริมดวงในด้านโชคลาภ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องคิดดี มีพลังบวก Channel เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่า หากท่านผู้ฟังยังเชื่อมั่น และยึดมั่นในการทำความดี สิ่งดีๆ ย่อมเกิดขึ้นกับตัวผู้ฟังอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลประทานพร ให้บุญกุศลที่ท่านได้ทำตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงชาติปัจจุบัน บังเกิดผล ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ สาธุ สาธุ